ภาพแม่แท้ๆปูไปรยา สมัยสาว เรียกได้ว่านักแสดงสาวมากความสามารถที่หลายๆคนชื่นชอบ อย่างนางเอกหน้าคมหุ่นปังอย่างปูไปรยา ที่ก่อนหน้านี้ได้หายจากสื่อวงการบันเทิงไทย เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้ใช้ชีวิตทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ โดยปัจจุบันสาวปูอายุ 32 ปี เกิดเมื่อวันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2532 เป็นนักแสดงนายแบบชาวไทยสวีเดน ดำรงตำแหน่งทูตสันถวไมตรี จากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ ถือเป็นคนแรกจากประเทศไทยในตำแหน่งนี้และคนแรกจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย มีผลงานการแสดงครั้งแรกเรื่องรักได้ไหมถ้าหัวใจไม่เพี้ยน ออกอากาศเรื่องช่องหลากสี ถึงแม้ปัจจุบันสาวปูจะอยู่เมืองนอก แต่ก็ไม่วายมักจะเป็นประเด็นดราม่าที่ไทยอยู่บ่อยครั้ง แต่เธอเองก็ขอใช้ชีวิตให้ดีที่สุด ล่าสุดสาวปูก็ได้เผยคลิปความทรงจำย้อนวันวานที่สมัยเธอนั้นยังเป็นเด็กเล็กพร้อมเขียนข้อความอวยพรวันเกิดคุณแม่ ด้วยความคิดถึงเป็นภาษาอังกฤษ งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นและร่วมอวยพรคุณแม่ และทักกันเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า รู้แหละคุณปูสวยเหมือนใคร สวยเหมือนคุณแม่เลยค่ะ ถอดแบบมาเต็มๆ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ สวยเหมือนคุณแม่เลยจริงๆ เป็นต้น โดยทางด้านชีวิตส่วนตัวของปูไปรยาสวนดอกไม้นั้นมีชื่อจริงว่านาตยาลุนเบิร์ก เป็นครึ่งไทยสวีเดน เป็นบุตรของนางชวีซิมมอน แยกทางกับสามีชาวสวีเดนและแต่งงานใหม่กับสามีชาวอังกฤษ ซึ่งรับปูเป็นลูกเลี้ยงให้อยู่ในฐานะลูกบุญธรรม ปูมีน้องชายต่างบิดาอีกหนึ่งคน ด้านการศึกษาจบศึกษาระดับอนุบาลที่โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติ และปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ประเทศอังกฤษ สาขาปรัชญาธุรกิจและการเมืองอีกด้วย เรียกได้ว่าโปรไฟล์ดีมากๆ สมกับเป็นตัวแทนของประเทศไทยในต่างแดนจริงๆล่ะค่ะ แต่หากใครคิดถึงสาวปูก็สามารถแวะเวียนไปได้ที่ IG ส่วนตัวของเธอ บอกเลยค่ะว่าชีวิตดีมากเลยทีเดียว